มาช้าแต่มานะมิ้นต์ ชาลิดาพูดแล้วหลังแก๊ง4มอม้าเมาสนั่นจนดราม่า สืบเนื่องจากกรณีดราม่านางเอก4มอม้าใหม่มิ้นท์มากกี้และมิวทำคอนเทนต์เมาส์มอยเรื่องในวงการบันเทิงและประเด็นดังกล่าวโยงถึงเบลล่าราณีล่าสุดมิ้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวว่าได้เสพข่าวบ้างเข้าทวิตไล่อ่านจนถึงตี 2มันเป็นคอนเทนต์ที่เราคิดน้อยไปมันเป็นความผิดพลาดคอนเทนต์ที่เราไม่ได้ระมัดระวังด้วยคอนเทนต์มันมีคำถามดราม่าอยู่2คำถามซึ่งมินไม่ได้รับคำถามนั้นแต่ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนผู้หญิงเราก็เหมือนกับว่าเมาส์กันเล่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาได้พบได้เจอเราไม่คิดว่าจะถูกขุดเราไม่รู้เลยและจะระมัดระวังหลังจากนี้เราไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นการหยิบจับอะไรขึ้นมาพาดพิงให้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วเราก็รู้สึกแย่เราคิดน้อยไปวันนั้นที่อ่านข่าวเราก็เครียดรู้สึกแย่และรู้สึกไม่ดีที่ผ่านมามินร่วมงานกับคนในช่องได้ร่วมงานได้กับทุกคนเราไม่ได้คุยกับคนที่ถูกพาดพิงเราคุยแต่กับเพื่อนๆในคลิปเรื่องผ่านมานานแล้วส่วนงานเดินแบบมินเดินคนแรกและมินมีงานต่อเรายอมรับความผิดพลาดในคอนเทนต์ที่ทำและไม่อยากโยงถึงใครและเป็นบทเรียนให้ระมัดระวังมากกว่านี้